อุ้ยอุ้ยทำไมแรงโอ้โหทุกคนทำไมมันแรงขนาดนี้วะ ป๊อกอะไรแรงป๊อกแรงขนาดนี้วะ แรงนะแรงแรงมันแรงมันแรง อุ้ยไปฉากดีวะ อุ้ยแรงเว้ย มีไซมีไซ มีไซ อุ้ยกระโห้ กระโห้ใหญ่นะครับไซส์น่าจะยี่สิบนะครับ จุ่มเลยจุ่มเลย จุ่มจุ่มด่วนจุ่มด่วน โหไซส์ยี่สิบ โอ้โหโหไซส์ยี่สิบ โอ้โห โหทุกคนโห โอเคทุกคนโดนกระโห้นะครับกระโห้บึงบูรพา ดู โอ้โหไอ้ยี่สิบ ใหญ่มาก ดูนี่ เต็มปากนะครับทุกคนเดี๋ยว อึ๊บ นี่ เข้าขอบปากไม่มีสิทธิ์หลุดนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับนี่ ไซส์น่าจะมาสิบห้าโลนะครับสิบห้า สิบห้าโลไม่ถึงยี่สิบหรอกเนาะมาแล้วปล่อยเลยนะครับ ไป